สวัสดีนะครับ สวัสดีสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เริ่มต้นปลูกต้นไม้นะครับ มือใหม่หัดปลูกนะครับ คลิปนี้นะครับมีประเด็น ที่จะพูดคุยกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ท่านที่เริ่มปลูกต้นไม้ควรจะทำความเข้าใจนะครับ ทั้งเรื่องหลักการของการปลูกต้นไม้ทั้งหลักการทางธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวเต็มทีนะครับใกล้จะถึงฤดูกาลที่ว่าต้นไม้ที่ท่านปลูกไปปีแรกเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องการตัดหญ้าไปแล้วนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงตัดหญ้าสำคัญเลยแหละ นะครับ ส่วนคลิปนี้จะมาพูดคุยว่า ไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกไปปีแรกนะครับ ปีแรกมันก็คงไม่โตแบบนี้นะครับอันนี้มันปลูกมา9 ปี 10 ปีนะครับถึงได้เป็นป่าแบบนี้ ปลูกต้นไม้ปีแรกเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย มันจำเป็นจะต้องรดน้ำต้นไม้ให้มันผ่านฤดูแล้งไหมนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะมองเห็นท่อเห็นไหมวางท่อมานะครับท่อใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้นี่แหละ แต่นะครับมันมีประเด็นที่จะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า ไม้แบบไหนไม่ต้องรดปลูกแบบไหนไม่ต้องรดนะครับพื้นที่แบบไหนไม่ต้องรดน้ำนะครับพื้นที่แบบไหนจำเป็นจะต้องรดน้ำต้นไม้ประเภทไหนจำเป็นจะต้องรดน้ำให้ผ่านฤดูแล้งนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยเราจะต้องมองย้อนไปก่อนนะครับผมว่า เรื่องแรกมองย้อนไปที่ธรรมชาติก่อนนะ ท่านจะได้เห็นภาพโดยองค์รวมนะครับว่า ในธรรมชาติเนี่ย ไม่มีใครไปรดน้ำต้นไม้ ให้กล้าไม้เล็กๆที่มันงอกใหม่ในป่านะครับ เอ๊ะทำไม และทำไมต้นไม้ในป่ามันถึงเจริญเติบโต ได้รอดตายได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นในป่าเสมอไปนะครับในพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่า แต่คุณลองไป จากที่คุณเคยทำสวนอ้อยสวนมันอยู่ปล่อยทิ้งรกร้างไว้สัก 4-5 ปีดิจะกลายเป็นป่าหมดเลยทั้งที่ไม่มีใครไปปลูกไปรดน้ำให้มันด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็จะมีประเด็นอยู่ประมาณนี้แหละ แม้ในป่าไม่มีใครรดน้ำมัน ในปีแรกเลยนะครับช่วงแล้งๆเนี่ยกำลังจะหมดฝนแบบนี้ มันก็ยังเติบโตได้รอดตายได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือในพื้นที่ป่าเนี่ยไม้ที่มันเกิดเนี่ยมันเหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆนะครับ มันเป็นไม้พื้นถิ่นนั้นๆอย่างถ้าอยู่โซนผมเนี่ย ถ้าเป็นโซนป่าเต็งรังมันก็จะมีไม้จิกไม้รังไม้ ชาติสะแบงไม้ ตองกุงไม้อะไรโอ้โหเยอะแยะตระกูลนี้ทนแรงมาก ในโซนป่าเบญจพรรณ มันก็จะมีพวกไม้มะค่าไม้แดงไม้ประดู่ ไม้พวกนี้โอ้โหก็ทนแรงมากนะครับ อย่างในพื้นที่ป่าเนี่ย แม้ไม่ใช่แบบเป็นป่าที่มีต้นไม้ปกคลุมบังแสงบังเงาบังแดดให้มันนะครับต่อให้เป็นพื้นที่โล่งๆเนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ย เมื่อต้นไม้มันงอกเนี่ยมันไม่ได้งอกเฉพาะต้นไม้นะครับมันก็จะมีพวกหญ้าพวกอะไรนี่แหละ ขึ้นปกคลุมนะครับเมื่อคนไม่ได้ไปตัดหญ้าถางหญ้านะครับ ไม่มีไฟป่ามาเนี่ยต้นหญ้ามันก็จะปกคลุมบังแสงให้กาไม้เล็กๆพวกนี้สมมติต้นมะค่าก็ได้ที่มันงอกมานะครับงอกขึ้นมาเป็นต้นเนี่ยมันไม่ได้งอกมาแบบ พื้นที่โล่งๆแบบนี้ <laughs> ใช่ไหมล่ะโล่งๆแบบนี้ แล้วมีเฉพาะต้นมะค่า มันก็จะมีหญ้าขึ้นปกคลุมด้วยนะครับ หญ้าขึ้นปกคลุมไอ้ตัวหญ้าตัวนี้แหละก็จะช่วยพรางแสง บังแสงให้ต้นกล้ามะค่าต้นนี้นะครับ แม้ไม่รดน้ำเนี่ย ยิ่งมันเกิดมาจากเมล็ดเลยเนี่ย มันก็รอดผ่าน ฤดูแล้งนี้ไปได้ด้วยตัวของมันเองนะครับด้วยกระบวนการของมันเอง แม้ไม่มีใครมารดน้ำให้มันเลยนะครับ และทีนี้เราจะมาประยุกต์หลักการพวกนี้ ได้อย่างไรนะครับมาเข้าสู่เนื้อหาสำคัญแล้วนะครับทีนี้ หลักการสำคัญมันก็จะอยู่ประมาณว่าถ้าคุณนะครับ ถ้าคุณหรือถ้าเราเนี่ยแหละถ้าเราปลูก ไม้ที่เหมาะสมกับพื้นถิ่นนั้นๆนะครับ ถ้าเราปลูกไม้ที่เหมาะสมกับพื้นถิ่นนั้นๆนะครับซึ่งธรรมชาติมันเนี่ย คัดเลือกกันมาแล้วโอ้โหว่าเนี่ยไอเนี่ยเหมาะสมกับพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งพื้นถิ่นนั้นๆเหมาะกับไม้อะไรผมก็ทำคลิปไปแล้วว่า ต้องไปดูยังไงก็ไปไล่ดูใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าสมมติ อย่างอีสานบ้านผมเนี่ย ฝนมันไม่ได้ฝนลากยาวเหมือนโซนปักใต้นะครับ ช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะมีช่วงแล้งเนี่ย ถ้าผมปลูกอย่าง มะค่าโมง ไม้แดง ไม้พยุงนะครับ ไม้อะไรอีกล่ะพวกทนแล้งเนี่ยพยอมก็ได้นะครับ ปลูกไปถ้าผม ปลูกแบบมีเมล็ดปลูกเลยอ่ะ โหอันนี้แทบแบบ ไม่ต้องคุมไม่ต้องรดน้ำอะไรเลยโอ้โหมันรอดตายได้หมดเลยนะถ้ายิ่งปลูกจากเมล็ดนะครับมันจะแข็งแรงมากนะครับ อย่างที่สวนผมก็หลายต้นนะครับมะค่าเนี่ยผมปลูกจากเมล็ดนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยในปีแรกนะครับ มันรอดได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ เพาะปลูกจากเมล็ดก็ช่างนะครับ เพราะปลูกจากกล้าพันธุ์ไม้จากในถุงเพาะชำเนี่ยมันก็พอมาพลิกแพลงได้เหมือนกันนะครับว่า ปลูกเนี่ย ถ้าท่านปลูกตั้งแต่ต้นฝนเลยนะครับ บางท่านนี่ปลูกตั้งแต่เมษาด้วยซ้ำไปมีนาปลูกตั้งแต่ฤดูแล้งแล้วรดน้ำเอาก็มีนะครับ มันก็ทำให้ช่วงเวลามันเนี่ย ระบบรากมันได้เดิน หยั่งรากลงดิน ได้นานหน่อยนะครับ บางท่านปลูกช่วงต้นพฤษภาเนี่ยพายุลูกแรกมาปุ๊บดินเริ่มนิ่มปลูกเลยแบบนี้ ก็ดีมากเลยถ้าปลูกช่วงต้นฝนนะครับช่วงพฤษภาแล้วรดน้ำช่วยมันหน่อยช่วงแรกๆอ่ะ ปลูกเสร็จรดน้ำคุมโคนต้นนะถ้าฝนทิ้งช่วงแบบอาทิตย์2อาทิตย์ก็รดน้ำอีกที2ทีจนมันติดแบบเนี้ย แล้วก็ปล่อยยาวมาเลยเนี่ยถ้าเป็นช่วงต้นฝนนะครับเขาจะมีเวลารับน้ำฝนอยู่กี่เดือนอะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาไปยันตุลา6เดือน ถ้าเป็นไม้ที่ถูกพื้นถิ่นนะครับ6เดือนนี้ พอเข้าฤดูแล้งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรดน้ำฤดูแล้งก็รอดตายนะครับ แต่ควรเอาหลักการของธรรมชาติมาช่วยนะครับ อย่างในธรรมชาติมันมีเศษใบไม้เศษหญ้านะครับ ต้นหญ้าขึ้นบังแสงนะครับเราก็พลิกแพลงโดยการว่าเอาเศษฟางนี่แหละ เศษฟางเศษหญ้า มาคลุมโคลนต้นมันนะครับ คลุมโคลนต้นมัน ยิ่งช่วงดินชื้นๆเนี่ยช่วงตุลาเนี่ยไล่คลุมโคลนต้นแล้วนะครับ คลุมโคนต้นมันเสร็จแล้ว ช่วงที่เราตัดหญ้าไปช่วงนี้แหละ แล้วปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะครับช่วงนี้ แล้วหญ้ามันจะไม่ได้สูงมากมายหรอกแต่มันจะบังพรางแสงให้ต้นไม้ได้นิดหนึ่งเลยแหละ ยิ่งถ้าต้นไหน คนไหนมีการปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยแซมกับป่าไปด้วยเนี่ย ต้นกล้วย พืชพี่เลี้ยงพวกนี้ ก็จะช่วยพรางแสงให้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ไม้พวกนี้รอดตายได้แม้ไม่ต้องลงระบบน้ำเลยนะครับ และทีนี้เนี่ยถ้าคุณไปรดน้ำนะครับไม้ที่คุณปลูกถูกพื้นที่พื้นถิ่นแล้วปลูกต้นฝนด้วยนะปลูกต้นฝนด้วย แล้วก็มีการรดน้ำช่วยด้วยครั้งสองครั้งแรกๆเนี่ยให้มันติดช่วงฝนยังห่างๆนะครับ ถ้าคุณไปคุมโคนต้นแล้วพอมันจะเข้าฤดูแล้งอ่ะดันไปรดน้ำมันปุ๊บนะครับ จากที่ต้นไม้มันกำลังจะพักตัวเอาตัวรอดมันนะครับมันจะพยายามสลัดใบออกหมดเพื่อจะพักตัวเอาตัวรอดของมันอ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราไปรดน้ำปุ๊บมันจะต้องแตกใบใหม่นะครับแตกยอด เตรียมตัวแตกยอดขึ้นมาชิบหายแล้วนะครับทีนี้ <laughs> เมื่อท่านได้รดน้ำเพียงหนึ่งครั้งผิดฤดูกาลของมัน จากกล้าไม้ที่ท่านปลูกไปปีแรกนะครับท่านจะต้องรดน้ำตลอดเลยนะครับจนกว่าจะผ่านฤดูแล้งนะครับทีนี้ จะกลายเป็นงานหนักมากนะครับ เนี่ยถ้าเราปลูกไม้ถูกที่ถูกทางถูกชนิดแล้ว ปลูกต้นฝนด้วยมันรับน้ำฝน รากหยั่งต้นไม้เดินยอดอะไรเรียบร้อยแล้ว เราพอจะปลายฝนแบบนี้เราคุมโคนต้นเรียบร้อยแล้วตัดหญ้าไปแล้วแล้วก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นมาใหม่หรือว่าจะไม่ตัดหญ้าก็ได้ปล่อยให้หญ้าขึ้นปกคลุมถ้าคุมเรื่องไฟได้นะครับ หรือว่ามีต้นกล้วยพรางแสงอะไรให้มันอย่างดีแล้วเนี่ย เราดันไปรดน้ำเนี่ยท่านจะต้องรดน้ำตลอดเลยนะครับทีนี้จนกว่า จะผ่านฤดูแล้งอาจจะต้องรดแบบ2 อาทิตย์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะครับ อันนี้ประเด็นนี้สำหรับไม้ที่ปลูกถูกที่ถูกทางนะครับปลูกถูกที่ถูกทางไม่ผิดถิ่นไม่ผิดที่มันแล้วก็ อาจจะต้องมีเรื่องพืชพี่เลี้ยงมีการคุมโคนต้นคนอะไรนะครับ และที่นี้ประเด็นที่2เนี่ยก็อาจจะเป็นไม้ที่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่างถิ่นต่างแดน อย่างยางพาราบ้านผมเนี่ยเขามาปลูกกันมันก็ไม่ถูกถิ่นถูกที่มันอยู่แล้วมันไม่ได้ทนแล้งมากจำเป็นนะครับอันนั้นจำเป็นจะต้องช่วยมันทั้งคุมโคนต้นทั้งพรางแสงทั้งให้น้ำนะครับเพื่อจะให้มัน รอด ฤดูแรกไปได้นะครับแล้งแรกไปได้ถ้าผ่านแล้งแรกไปได้ก็ไม่มีปัญหานะครับส่วน อีกประเด็นหนึ่งก็คือไม้นะครับอย่างของผมที่วางเห็นท่อมาเนี่ย คือว่ามันไม่ได้ปลูกต้นฝนทั้งหมดนะครับด้วยความว่าปีแรกผมปลูกไปก็ประมาณ 6-7 พันต้นนะครับ พื้นที่ก็กว้างหน่อยก็ดูแลไม่ทันนะครับไอโซนที่ปลูกก่อนๆเขามันก็รอดตายเยอะยิ่งอันไหนปลูกจากเมล็ดแบบผมว่าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมาหรอก แต่โซนที่ ปลูกช้ากว่าเขาเพราะว่าปีที่ผมปลูกกว่าจะปลูกเสร็จ สิ้นเดือนกันยาพอดี นะครับกว่าจะปลูกเสร็จปลูกสิ้นเดือนกันยาโอ้โหพอไม่ใช่แค่ปลูกกลางฝนแล้วทีนี้ปลูกปลายฝนเลยนะครับการรดน้ำเนี่ยเลยจำเป็นเลยช่วงนั้นก็ บางโซนขนาด บางโซนผมก็ต้องรดน้ำ รดแบบโอ้โห หามรุ่มหามค่ำนะครับเพราะว่าต้นไม้ 6-7 พันต้นเนี่ยทำงานคนเดียวนะครับสมัยก่อนถือว่าเป็นงานหนักเลยแหละก็ใช้สายยางรดน้ำนะครับ ก็ประเด็นมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ท่านไปพลิกแพลงเอานะครับว่าถ้าท่านบางอย่างท่านปลูกจากเมล็ดหรือว่าจากกล้าไม้ก็ได้ยิ่งถ้าไม้สักท่านปลูกจากเหง้าเนี่ยก็ยิ่งเหมือนกันกับปลูกจากเมล็ดนั่นแหละนะครับ ถ้าปลูกถูกที่ถูกทางของพันไม้ที่เหมาะสมแก่พื้นที่พื้นถิ่นนั้น ไม่มีปัญหาเลยนะครับแค่คุมโคนต้นมันมีพืชพี่เลี้ยงพวกกล้วยหรือไม่มีกล้วยก็ปล่อยให้หญ้าขึ้นบังแสงมันบ้างเนี่ย ก็รอดผ่านฤดูแล้งได้โดยไม่ต้องไปรดน้ำนะครับถ้าปลูกตั้งแต่ต้นฝน มันสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับมันจะมีวิธีการของมันนะครับสลัดใบลงมา เอาตัวรอดได้แต่ถ้าท่านไปหลวมตัวรดน้ำมันปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องรดน้ำไปจนกว่าจะผ่านฤดูแล้งถ้าช่วงไหนถ้าขาดการให้น้ำมันถึงกับช็อกตายเลยนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าปลูกไม้ที่ผิดที่ผิดทางหน่อยนะครับบางอย่างเป็นผลไม้บางอย่างไม้บางอย่าง พื้นที่เราอาจจะไม่เหมาะสมกับมันสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ก็พอปลูกได้เนี่ยระบบน้ำเรื่องให้น้ำมันก็จำเป็นอยู่นะครับ เอาให้มันผ่านปีแรกไปได้หรือท่านที่ปลูกกลางๆฝนนะครับหรือปลายฝนเหมือนผมเนี่ยสำคัญมากนะครับไม่รดมันก็ตายทิ้งนะครับไม่รดน้ำให้มัน แล้วก็อีกประเด็นสุดท้ายก็คือว่าถ้าท่านไหน อยู่โซนปากใต้ก็โอ้โหสบายเลยนะครับฝนเขาลากยาวนะครับฝน8เดือน ก็คงไม่ได้ลำบากมากเรื่อง รดน้ำต้นไม้เหมือนโซนอีสานเหมือนโซนอื่นๆนะครับก็ไปพลิกแพลงตามบริบทของพื้นที่นะครับแล้วก็ตาม ที่เราปลูกไปเนี่ยแหละต้นไม้มันเหมาะสมไหมแล้วก็เราปลูกช่วงไหนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ ความรู้เพิ่มเติมไปพลิกแพลงนะครับแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะครับก็ คงได้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อยนะครับโอเคนะครับ